นะครับ ตอบคำถาม อ่า Fc ที่ถามมานะครับว่าหินนะที่ส่งมานะครับ เป็นหินชนิดไหนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูกันครับตัวแรก มันเป็นหินเฮอร์มาไทต์นะฮะ นะครับ ถึงว่าผมจะเรียกฮีมาไทต์นะครับ ทำไมถึงเป็นได้ยังไงนะฮะ ก็ นะครับ มันก็มีตัวอย่างอยู่นะครับนะ ก็บางคนก็ไม่เข้าใจก็เป็นแร่กายสิทธิ์แร่เหล็กไหลนะ นะครับ ก็ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะฮะ ว่ามันเป็นไอ้กลุ่มอย่างเงี้ยมันจะเป็นแร่เหล็กนะครับ นะฮะถ้าเราหาข้อมูลเป็นนะครับ นะฮะแรกๆผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะอย่างอย่างนี้ตัวอย่างให้ดูนะครับ มันก็จะมีเว็บนอกเว็บใน อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ มันจะมีชื่อหินที่ทุกคนเคยถามมานะฮะ เห็นไหมครับคล้ายๆนะครับ แต่เราต้องดูว่า เป็นของเฟซไหมถ้าเป็นเฟซนี่ก็คือจะกลุ่มใหม่นะฮะ ถ้าเป็นชื่อพวกนี้จะอ่านะครับ ดูสัญลักษณ์โลโก้ด้วยนะฮะว่า อันนี้รู้หรือไม่รู้นะครับ ดูโลโก้ของเขานะครับ การการดูนะครับ นะฮะ อย่างถ้าบอกว่าเป็นเหล็กลงเหล็กไหลนะตัดไปได้เลยนะครับไม่เหล็กไหลไม่ใช่แบบนี้นะครับนะเป็นชื่อของเหล็กที่ นะฮะถ้าถ้าคิดว่าถ้ายังเรียกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับ บ้านเรายังไม่เจริญแน่นอนนะฮะต้องเรียกให้ถูกนะครับ เป็นกลุ่มหิมาไทต์นะครับ กลุ่มแร่เหล็ก นะเป็นกลุ่ม หินเศรษฐกิจนะครับแต่ก่อนเมืองไทยทำพวกแร่นี่อยู่นะครับ นะ อันนี้เขาเรียกว่าเจอที่ต่างประเทศก็จะมีแร่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะ ฝุ่นสนิมแดงนะครับ สนิมก็คือสนิมนะครับสนิมก็จะเป็นแบบนี้นี่เนี่ย นี่อย่างนี้ นี่คือสนิมนะฮะ สนิมแล้วก็จะผุก่อนเลยนะ อืม นะครับ ส่วนมากเขาจะไปทำมวลสารพระกันเนาะ แต่ส่วนมากถ้าพระพวกนี้ถ้าไปใช้ตัวนี้เขาจะจะกัดอกนะฮะ กัดผิวนะครับ คนเหงื่อเค็มๆใส่ไม่ได้นะครับ นะ อ่ะ ก็เข้าใจแล้วนะฮะนะครับนี่บางลูกนี่ก็ยัง บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็คือไม่ใช่ยังไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปบอกเขานะครับ นะเอาของเราให้รอดก่อน <laughs> นะครับ ทีนี้ ทำทำไงต่อนะครับ อ่า อันนี้ผมต้องกลับมาก่อนนะครับเดี๋ยว นะ กลับมาตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ มาด้านนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ยฮะ ฮีมาไทต์ที่สมบูรณ์แบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเดี๋ยว อ่าโดย ผลึกที่ ผมก็มีอยู่นะแต่ก็คือส่งคืนไปแล้วนะครับ นะก็มาต่อนะครับมาพูดถึงก็มา มันชื่ออ่าถ้าถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับพิมพ์ใกล้เคียงมันจะหาง่ายแต่พิมพ์ถ้าพิมพ์ไม่ถูกออกเสียงไม่ถูกมันก็จะหายากเลยนะ อ่า อันที่จริงมันก็ออกเสียงว่าเฮอร์มาไทแหละแต่ผมเป็นเรียกฮีมาไทนะครับสะกดผิด นะต้องขออภัยครับผมตกเรื่องภาษานะต้อง ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับนะ เอ่อ ถ้าไม่ตกภาษาหรืออะไรคล่อมไปเนี่ยผมจะ คิดว่าผมจะน่าจะเก่งกว่านี้ <laughs> และอาแค่นี้ก็พอนะครับ อ่ะมันชื่อเฮอร์มาไทต์แต่โดยโดยรูปนะฮะโดยรูป คือเราจะเห็นเป็นผลึกอย่างนี้นะครับนี่เป็นผลึกอย่างนี้นะครับเป็นเป็นสีนี่นะฮะ นี่นะครับเป็นเฮอร์มาไทต์ก็เหมือนกับแร่เหล็กแร่เนี่ยครับแร่เกาะล้านที่มันตัวงอกนะครับ อ่ะ เขาก็จะบอกว่าเป็นหินเลือดอะไรนะครับนะประมาณนั้น นะครับแต่จริงๆนะมันคุณสมบัติก็คือ แร่ทองแดง นะครับมันก็จะมีหลายประกอบเคมีเนาะนะครับ นะมีเงินนาคทองแดง เนาะ นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะเป็น ทองสีชมพูเลยนี่ก็แบบ อ่ามันจะต้องมีสีเขียว สีเขียวนะครับ ใครไปดูพระนะฮะพระที่พระเก่าๆนะ ที่มีจับสนิมเขียวเยอะๆนะครับถ้าผ่าตัดดูนะแล้วก็มีสี ออกเป็นสีชมพูนะครับอันนั้นก็คือมีฮีมาไทต์ ไอ้ไม่ใช่ เอ่อ เขาเรียกว่าทองสีชมพูนะ นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะอาจจะอันนี้ก็ขอไปเดี๋ยวค่อยนึกอีกทีเนาะเพราะมัน อ่ะ ทำไมถึงเรียกว่าทองทองแดงอ่ะมุดมามุดมาหน้านี้นะครับ นะฮะ ก็เอาหลักสากลนะฮะกรมทรัพยากรธรรมชาตินี่ก็จะเป็นนี้ นะ ถ้าเราตรงนี้มันจะมีข้อมูลตัวนี้นะครับ นี่มูลนิธิโครงการนะจะเป็นสีแดงนะครับ คือความใกล้เคียงนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีสีแดงก็คือแร่ทองแดงนะฮะ ใครยังไม่รู้จักแร่ทองแดงบ้าง นะเหล็กทองแดง อ่ะความรู้ใหม่นะ นะครับ คือก็พูดถึงตามสีผมเคยบอกว่าสีนี้เกิดเป็นเหล็กนี้สีก้อนหินนี้เกิดจะเป็นแร่เหล็กนี้ถ้าใครจำได้นะผมก็จำไม่ได้ผมก็ลืม <laughs> นะก็เน้นย้ำนะครับถ้ารู้จักสีของหินที่กึ่งเหล็กนะครับนั่นก็คือแร่ที่มีเหล็กนะฮะ เอออย่างพวกเพชรพวกพลอยอย่างเงี้ยไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ย นะมันก็จะเป็นแร่แร่ของมันนะครับอย่างหิน ที่ออกสีฟ้าสีอะไรเงี้ยมันก็จะมีแร่เหล็กของมันควบคุมอยู่เนาะนะครับ เออ ไม่ใช่ว่าเกิดแบบชุยๆนะนะฮะ นี่ก็จะเป็นนะครับสีแดงนี่อย่างนี้ นะครับให้ดูนะครับแล้วก็ไป search หาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับเพื่อ บางทีอะผมบอกไปอะ มันอาจจะทำให้คุณอธิบาย <coughs> อธิบายให้คุณฟังไม่เข้าใจและไม่เข้าถึงพอ ผมเลย อ่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาข้อมูลแบบนี้มาให้นะครับแล้วให้ ฝึกใช้ฝึกทำกันนะครับ พอพอฝึกใช้ฝึกทำทุกคนก็มีความรู้พอมีความรู้เท่าๆกันองค์ประกอบเท่าๆกันผมมีความเชื่อว่าการพูดคุยเรื่องหินแร่ธาตุแต่ละคนมันจะเริ่มเท่ากันนะครับเริ่มการเปรียบเทียบเมื่อเราพูดคุยกันมากขึ้นนะครับเรื่องราคาเรื่องต่อรองเรื่องการตลาดมันย่อมตามมานะครับ อ่า เขาถามว่าเราคุยกับคนรู้กับคนไม่รู้เนี่ย นะครับคนที่อยากทำเกี่ยวมาติดต่อซื้อขายกับเราเนี่ย เราอยากได้คนแบบไหนคนไม่รู้กับคนรู้ เขาจะเสียเวลาไหมนะ ก็เมื่อเรารู้ก็เหมือนกับการวงการเข้าเปรียบเทียบวงการพระ อ่าอันนี้เซียนพระเซียนรู้เลยบล็อกนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะรู้ไม่ตายอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าสีของหินคืออะไรนะ นะครับคือเรารู้จุดลักษณะดูบ่อยๆเราก็จะรู้เรามาหาข้อมูลเปรียบเทียบข้อมูลอย่างเราจะดูผมก็จะดูว่าข้อมูลตรงไหนมันน่าเชื่อถือนะครับ อ่า แต่ตัวนี้มันก็จะมีแบบเราต้องคุณต้องเข้าใจว่าความเป็นธรรมชาติมันจะมีสมบูรณ์แบบกับไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันจะไม่มีมันคนจะไม่ทำมาเก๊มาบล็อกนะครับมันก็จะมีจืดจางอ่อนนะครับ ไม่ไม่เหมือนการปั๊มพระหรืออะไรนี้คือการ ถ้าถ้าเป็นพวก อ่าของทำลอกเลียนแบบนะครับ อ่าสังเกตได้ว่ามันจะเป็นการตัดนะการตัด เนาะ คือ การซึมเข้าไปในเนื้อลึกเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับความละเอียดคือความละเอียดของการกลืน ความกลืนของธรรมชาติ ยังทำไม่ได้นะครับอย่างมากก็ทำได้แค่พลอยนะพลอย หรือก็เอาหินเอาหินมาปั้นแล้วไปดินแล้วเผา ได้นะครับแต่ส่วนประกอบลึกๆโดยแร่ธาตุ มันก็ได้แต่ว่ามันมันมัน มันน้ำหนักก็ไม่ได้เนาะ ผ่ามาก็พิสูจน์ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวไปก็อย่าไปพูดพึ่งไปพูดเรื่องไอ้นี่เลยนะครับเรื่อง อ่าการปลอมเลยนะครับเพราะว่ามันมันก็มีลักษณะของมันอยู่แล้วนะครับการปลอมหินมันเสียเวลานะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยนิยมกันนะนอกจาก อ่า หลอมมาแล้วเบ็ดเสร็จมาแล้วอันนะแต่อันเนี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นการเล่นอันนี้ก็คือจะเป็นสีอย่างนี้นะ นะครับ อ่ะจะดูผิวก็เหมือนเหมือนเนื้อไม้นะครับเหมือนเนื้อไม้ เนาะอันนี้ก็คืออย่างสมบูรณ์แบบที่แบบดูเห็นเห็นจัดชัดๆนะครับ อ่ะดูแบบดูง่ายๆนะฮะ นะ นะฮะ จะจะไม่มันจะแตกต่างกับอุกกาบาตมากนะครับอุกกาบาตก็จะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ รังสีก็จะ แตกต่างอีกอย่างหนึ่งเนาะ อ่า โลหะก็มีรังสีเหมือนกัน เนาะแต่ก็คือดูให้ดูคร่าวๆในการหาข้อมูลคร่าวๆก่อนเนาะ เพราะว่ามี Fc ถามมานะครับอันนี้ก็เก้านาทีละโอเค บ๊ายบายนะครับถ้ายังไงก็ถ้าชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ขอบ ก็ขออภัยนะครับก็เป็นการตอบจะเป็นเพราะบุคคลเนาะ นะฮะแล้วก็มีการแนะแนวความรู้ไปด้วยก็เป็นไงถ้า ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะฮะ เราก็เป็นมิตรกันนะครับขอบคุณมากครับ เออ เดี๋ยวจะมีมาให้ดูเรื่อยๆเนาะแบบนี้นะครับก็จะวนอยู่ลูปอยู่แถวนี้แหละนะครับนะ นะขึ้นอยู่กับความสนใจเนาะ